สาเหตุ ที่ทำให้เราจะต้องมาพูดคุยหรือมาดูกันเนี่ย น่าจะมีจากสาเหตุอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะมา โอเคให้พวกเราดูนิดนึงนะครับเนาะ โอเค present โอเค ทำไมภาพเป็นอย่างนี้โอเคได้ละ ทำอย่างไรให้ปลอดภัยนะครับโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นโรคกลุ่มโรค เขาเรียกโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรังที่เราเรียก NCDs เนี่ยนะครับกับการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสขณะนี้ทำยังไงให้เราปลอดภัยจากโรคพวกนี้นะครับอันดับแรกเลยนะครับ ที่เราก็มาดูก่อนว่าโรค NCDs หรือว่าโรคติดต่อแต่ไม่เรื้อรังเนี่ยประกอบด้วยกลุ่มโรคอะไรบ้างก็จะมีกลุ่มโรคหลักๆที่เป็นสาเหตุ ที่ทำให้มีความรุนแรงของโรคที่เกิดขึ้นจากการติดเชื้อไวรัสเนี่ยอยู่ใน6กลุ่มแรกนะครับ6กลุ่มแรกที่ว่านี่ก็คือ ความดันโลหิตสูงครับจากงาน สถิติรวบรวมมาจากการแพร่ระบาด2ปีที่ผ่านมาเราพบว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงนี่มีความเสี่ยงต่อการที่จะมีภาวะความเจ็บป่วยรุนแรงนะครับมีภาวะเสียชีวิตมากนะครับเมื่อเทียบกับ คนปกตินะครับนอกจากนั้นเรายังพบนะครับว่าภาวะอ้วนลงพุงครับก็ยังทำให้มีภาวะความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นด้วยรวมทั้งคนที่มีลักษณะของความผิดปกติของหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดสมองหรือหลอดเลือดหัวใจนะครับก็จะทำให้มีความเสี่ยงของการเกิด ความเจ็บป่วยหรือการเสียชีวิตเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งเบาหวาน คนที่มีความผิดปกติของปอดนะครับเช่นโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยความเสี่ยงก็จะมากขึ้นรวมทั้งคนที่มีภูมิต้านทานต่ำอย่างเช่นคนที่เป็นมะเร็งนะครับพวกนี้เวลาถ้าติดเชื้อไวรัสก็จะทำให้มีความเสี่ยงต่อการที่จะมีอาการรุนแรงแล้วก็นอกจากรุนแรงแล้วยัง มีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าคนปกติทั่วไปอย่างชัดเจนนะครับเนาะ ทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยของที่บ้านเราเนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับซึ่งเป็น ที่เป็นการแพร่ระบาดอยู่ตอนนี้เกือบทั้งหมดเลยนะครับเป็นสายพันธุ์อังกฤษนะครับก็คือ B.1.1.7 นะครับเนาะ ซึ่ง เชื้อพวกนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับความ รุนแรงของการเกิดภาวะแทรกซ้อนแล้วก็ความการเสียชีวิตสูงมากในคนที่เป็นโรค กลุ่มโรค NCD ก็คือโรคที่พูดมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวาน โรคหลอดเลือดนะครับโรค ของมะเร็งนะครับแล้วก็โรคของถุงลมโป่งพองเนี่ยเนาะเนี่ย นอกจากนั้นเราก็ยังพบนะครับว่าคนที่มีภูมิต้านทานต่ำนะครับภูมิต้านทานต่ำเช่นคนที่กำลังรับการรักษา ด้วย การรักษามะเร็งอยู่ไม่ว่าจะเป็นฉายแสงหรือให้เคมีบำบัดเนี่ยภูมิต้านทานก็จะลดลงรวมทั้งคนที่เป็นเบาหวานคนที่ได้สเตียรอยด์นะครับก็คือยากดภูมิต้านทานเนี่ยพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงของการเกิดภาวะแทรกซ้อนของโรคติดเชื้อโควิดสูงมากนะครับเนาะ ยังพบนะครับว่ากลุ่มคนที่เป็นโรคเหล่านี้จะทำให้ป่วยนานกว่าแล้วการรักษาก็จะยากขึ้นมากกว่าเดิมอย่างชัดเจนนะครับเนาะนี่เป็นนะ วันนี้ก็อยากจะให้แนวทางนะครับในการที่เราจะ ลดความเจ็บป่วยของคนที่มีโรค NCD อยู่นะครับอันดับแรกเลยก็คือเน้นเรื่องการป้องกันครับ การป้องกันสำคัญที่สุดเลยก็คือการใส่หน้ากากอนามัยครับการสวมหน้ากากอนามัยเนี่ยจะช่วยลดการแพร่เชื้อได้อย่างชัดเจนนะครับ ต่อให้เราพูดคุยกับคนรู้จักเนี่ยถ้าอยู่ในระยะห่างกันต่ำกว่า2เมตรแล้วเราใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยจะสามารถช่วยลดการติดเชื้อได้สูงมากครับสูงมากครับยิ่งถ้าอยู่เกิน2เมตรไปเนี่ยโอกาสติดเชื้อเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเนาะจะน้อยมากนะเพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากอนามัยก็จะเป็นอันหนึ่งที่จะทำให้ช่วยลดความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิดนะครับ หลายๆคนเนี่ย ใส่หน้ากากอนามัยแต่ลืมเรื่องสำคัญ3เรื่องอันนี้ต้องพูดเลยครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากก็คือ การล้างมือครับ อย่าลืมนะครับว่าหลายๆครั้งเนี่ย เวลาที่มีเชื้อโรคอยู่บนวัสดุสิ่งของและเราไปจับเนี่ยครับเชื้อโรคก็จะติดมือเรามาบางทีเราก็ไปหยิบอาหารเข้าปากเช็ดหูเช็ดตาแคะ จมูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะพวกนี้ก็จะทำให้มีความสามารถในการที่จะได้รับเชื้อเข้าไปในร่างกายสูงมากเพราะฉะนั้นการล้างมือทุกครั้งที่เราไม่แน่ใจเนี่ยจะทำให้เราปลอดภัยครับ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าล้างมือไม่ถนัดครับก็อาจจะพกเจลแอลกอฮอล์เนาะผมก็แนะนำให้พกเจลแอลกอฮอล์เลยนะเราก็ใช้เจลแอลกอฮอล์นะครับล้างมือนะครับทุกครั้งที่เราจับไม่ว่าจะเป็น ของที่มีคนจับร่วมกันหลายๆคนนะครับอย่างเช่นลูกบิดประตูนะครับห้องน้ำในที่สาธารณะหรือแม้แต่ ธนบัตรหรือเงินเนี่ยที่เราจับกันเยอะๆเนี่ยครับทุกครั้งที่จับเสร็จแล้วให้เราหมั่นล้างมือนะครับการล้างมือหรือการใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะทำให้เราช่วยลดการ ได้รับเชื้อที่ติดมากับมือเราได้อย่างชัดเจนนะครับอันที่สองก็คือการไอหรือจามใช่ไหมครับว่าในการไอหรือจามเนี่ย ก็พบนะครับว่าเวลาที่มีคนไอหรือจามแรงๆหนึ่งครั้งเนี่ยมันจะทำให้น้ำลายเนี่ยสามารถฟุ้งและกระเด็นไปได้ไกลถึงประมาณ8เมตร8เมตรนะครับ ฟังถูกแล้วครับ8เมตรไม่ใช่2เมตรเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการไอหรือจามเนี่ยมันจะทำให้น้ำลายหรือว่าไอสารคัดหลั่งจากที่เราไอหรือจามเนี่ยพุ่งออกไปได้ถึงประมาณ8เมตรเพราะฉะนั้นถ้ามีเชื้ออยู่ในน้ำลายนั้นก็สามารถที่จะแพร่เชื้อไปได้ไกลมากเพราะฉะนั้นมารยาทในการไอหรือจามเนี่ยจำเป็นมากครับทุกครั้งที่เราจะไอหรือจามแนะนำครับว่าให้หาทิชชู่นะครับหาทิชชู่ขึ้นมาปิดนะครับทิชชู่ปิดเลยนะครับอย่างเงี้ยทิชชู่ปิดปากแล้วก็จามแล้วก็ทิ้งทิชชู่ ในถังขยะที่ ฆ่าเชื้อหรือปลอดเชื้อนะครับเนาะหรือถ้าไม่มีทิชชู่จริงนะครับใช้แขนนะครับ ใช้ตรงเนี่ยข้อพับ จามใส่แขนตัวเองครับเนี่ยมันก็จะช่วยป้องกันไม่ให้มีการฟุ้งกระจาย ของเชื้อเนี่ยออกไปในอากาศนะครับ ที่ได้ไก่ก็จะอยู่ในละแวกใกล้ๆเนี่ยก็จะช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อนะครับแล้วที่สำคัญคือการเว้นระยะห่างทางกายภาพก็คืออยู่พูดคุยกันเนี่ยใส่แมสนะครับทุกครั้งแล้วก็อยู่ห่างกันอย่างน้อย2 เมตรเนี่ยก็จะช่วยลดการแพร่กระจายเชื้อได้ลดการ สัมผัสเชื้อได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องล้างมือเว้นระยะห่างหรือในเรื่องการป้องกันการไอจามเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางที่สำคัญไม่แพ้กับการใส่แมสด้วยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะต้องทำให้พวกเราเข้าใจกันนะครับแล้วหน้ากากเนี่ยจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมีแผ่นกรองครับ หน้ากากถ้าเป็นแผ่นเดียวเนี่ย ประสิทธิภาพในการกรองเชื้อก็จะลดลงถ้ามีแผ่นกรองซ้อนอยู่เนี่ยก็จะช่วยทำให้ป้องกันเชื้อได้โดยเฉพาะยิ่งถ้ามีแผ่นกรองที่สามารถกรองเชื้อไวรัสได้เช่นแกะแผ่นกรองเฮปป้าเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถกรองเชื้อไวรัสได้นะครับเนาะสองต้องไม่หลวมครับเวลาใส่ต้องกระชับกว่าหน้าถ้าเมื่อไหร่มันมีรูมีอะไรเงี้ยแล้วมีคนไอจามอยู่ใกล้ๆเราโอกาสที่เราจะสูดหายใจเอาเชื้อเข้าไปก็มีได้นะครับเนาะและอันที่สามจะต้อง ใส่แล้วหายใจโล่งสะดวกไม่ใช่ใส่แล้วอึดอัดก็จะทำให้เราจะต้องดึงหน้ากากออกบ่อยๆถ้าดึงหน้ากากบ่อยๆก็จะมีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงในการติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นแล้วจะต้องไม่ถอดหน้ากากเวลาที่เราออกไปพบปะพูดคุยกับผู้คนนะครับเวลาจะพูดคุยกับใครให้รีบใส่หน้ากากไว้ก่อนเลยครับเนาะป้องกันทั้งเขาป้องกันทั้งเรานะครับเนาะมีการสวมหน้ากากผ้าสามารถป้องกันเชื้อของคุณได้และเนื่องจากคุณและคนอื่นสามารถเป็นพาหะได้ซึ่งเราไม่รู้นะครับบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรามีเชื้อหรือไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นการใส่หน้ากากเนี่ยก็จะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยนะครับช่วยลดการแพร่กระจายของเชื้อได้อย่างชัดเจนนะครับแล้วสิ่งที่สำคัญให้จำไว้ว่าให้อยู่บ้านครับ ถ้าในช่วงที่มีการแพร่ระบาดเยอะๆเนี่ยพยายามอยู่ในบ้านครับถ้าจะเป็นต้องออกนอกบ้านต้องมีหน้ากากครับเนาะอันนี้เป็นอันหนึ่งที่จะช่วยให้การลดการแพร่กระจายเชื้อนะครับและใครบ้านที่ควรจะสวมใส่หน้ากากผ้านะครับก็คือคนที่จะเป็นที่จะต้องไปธุระปะปังข้างนอกนะครับหรือพนักงานที่จะต้องได้พบปะพูดคุยกับ ลูกค้าหรือกับผู้คนนะครับรวมทั้งคนที่เข้าเยี่ยมเจ้าหน้าที่ติดต่อในสถานดูแลสุขภาพทั้งหลายไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่หรือคนป่วยนะครับคนที่ไปเยี่ยมก็ต้องใส่ด้วยนะครับแล้วก็คนที่ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านก็ต้องใส่ครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะมีภูมิต้านทานต่ำมีโอกาสติดเชื้อง่ายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเจ้าหน้าที่ที่ทำงานที่เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่โภชนาการเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการหรือแม้กระทั่ง คนที่ตั้งด่านนะครับเนาะก็ต้องใส่ป้องกันนะครับถ้าเป็นไปได้ถ้าเราจะเป็นต้องสัมผัสกับคนหมู่มากเนี่ยการใส่นอกจากใส่หน้ากากแล้วเราควรจะมี เฟซชิลหรือป้องกันตาเราด้วยครับเนาะป้องกันเพราะว่าตรงตาเนี่ยก็จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะทำให้มีการติดเชื้อได้นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเราควรจะใส่ ตัวที่ป้องกันตาด้วยนะครับเนาะเนาะ หน้ากากเนี่ยอาจจะทำให้เราหายใจลำบากใน2กรณีก็คือ1ในกรณีของคนที่ มีโรคระบบทางเดินหายใจอยู่เช่นคนที่มีอาการของถุงลมโป่งพองหรือหอบหืดพอใส่หน้ากากเขาจะอึดอัดใส่ไม่ค่อยสะดวกเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเราก็ต้องอาจจะต้องเลือกหน้ากากที่มีลักษณะพิเศษหรือเด็กที่อายุต่ำกว่า2ปีมากๆเพราะเด็กก็จะรำคาญนะครับเนาะเขาก็จะหายใจไม่ค่อยสะดวกเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับเนาะ ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยในช่วงนี้เนื่องจากข่าวเกี่ยวกับการแพร่ระบาดเนี่ยมันอาจจะมากจนเกินไปบางทีมีทั้งความเห็นนะครับคือเวลาที่เราเสพสื่อจากโซเชียลทั้งหลายเนี่ยโซเชียลมีเดียเนี่ยให้พวกเราดูนะครับมันจะมีอยู่2อย่างอันที่1ก็คือความเห็น เนี่ยบางทีเนี่ยเราอาจจะฟังหูไว้หูอาจจะไม่เสพก็ได้ครับเพราะมันไม่มีประโยชน์อันที่2ก็คือข้อเท็จจริงผมอยากให้พวกเราเนี่ยดูแต่เรื่องข้อเท็จจริงครับอะไรที่มันเป็นข้อเท็จจริงให้ดูแต่เรื่องนั้นแต่อะไรที่มันเป็นความเห็นเช่นความเห็นของคนพูดเองความเห็นของบางคนที่เขาไปสัมภาษณ์สิ่งนี้ครับไอความเห็นเนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่แบบไม่แน่นอนแต่ถ้าดีที่สุดเราควรจะ ฟังข้อเท็จจริงของเรื่องราวนั้นๆมันจะทำให้เราได้รับข้อมูลที่ตรงแล้วก็เป็นประโยชน์มากกว่าการฟังข้อคิดเห็นหรือความเห็นนะครับเพราะข้อคิดเห็นบางทีอาจจะมีความคลาดเคลื่อนได้นะครับตามความรู้ความเข้าใจของแต่ละคนนะครับเนาะแล้วก็ต้องหาเวลาผ่อนคลายด้วยนะครับไม่ควรจะเคร่งเครียดนะครับผ่อนคลายแล้วก็เวลาที่เราอยู่ที่บ้านเราก็ควรจะหากิจกรรมอะไรทำนะครับเช่น เลี้ยงสัตว์นะครับปลูกต้นไม้หรือทำกิจกรรมอะไรก็ได้ครับที่เราอยากทำนะครับพักผ่อนให้ร่างกายเราได้พักผ่อนนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือโดยเฉพาะยิ่งช่วงนี้ถ้ามีการแพร่ระบาดเยอะๆทุกคนก็จะอยู่บ้านใครบ้านมันนะครับเราก็ต้องติดต่อนะครับติดต่อพูดคุยนะครับกับคนที่เรารู้จักโดยใช้สื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น เฟซเป็นไลน์เป็นโทรศัพท์นะครับวิดีโอคอลอะไรเงี้ยพยายามติดต่อกันเรื่อยๆครับเพื่อให้เราได้เรารู้ความเคลื่อนไหวแล้วก็ได้รู้สึกถึงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันนะครับเนาะพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เราได้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นนอกจากดูแลตัวเองแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือจะต้องรู้นะครับเรื่อง ความเสี่ยงที่แท้จริงของเชื้อไวรัสนะครับแล้วก็วิธีที่เราจะสามารถป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันบุคคลที่เรารักได้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือให้เรารับข้อมูลจาก เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลเท็จจริงนะครับจากหน่วยงานพื้นฐานที่รับผิดชอบโดยตรงซึ่งจะเป็นข้อมูลที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อเท็จจริงมากกว่าเป็นความเห็นนะครับเพราะว่าพอมีการแพร่ระบาดเนี่ยคนที่จะออกมาให้ความเห็นจะค่อนข้างเยอะครับแต่ให้เราติดตามจากข้อเท็จจริงเพราะถ้าเราฟังจากข้อเท็จจริงเราจะตัดสินใจได้ถูกได้ง่ายนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะต้องมีนะครับรู้นะครับมีองค์กรหรือมีผู้ให้บริการที่สำคัญ ที่สมาชิกในครอบครัวเราสามารถที่จะโทรติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินไหมอย่างเช่น สายด่วนทั้งหลายนะครับถ้าเป็นอย่างในพื้นที่อาจจะเป็นพวก สายด่วนกระทรวงสาธารณสุขก็คือ1669อย่างเงี้ยเนาะหรืออาจจะเป็นในพื้นที่ ง่ายๆเลย1669เนี่ยสาธารณสุขเนี่ยจะได้หมดเลยนะครับทั้งประเทศนะครับเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะครับหรือการเลือกห้องพักกำหนดไว้ใช้สำหรับแยกกับสมาชิกที่มีอาการป่วยเนี่ยเราต้องเตรียมครับเราต้องเตรียมพร้อมเพราะเราไม่รู้ว่าใครจะป่วยใครไม่ป่วยนะครับเนาะบางทีเนี่ยก็อาจจะดูดีๆเนี่ยไปติดเชื้อมามีอาการป่วยเพราะเราจะต้องมีการเตรียมนะครับเตรียมสถานที่บ้างนะครับเนาะ แล้วในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเนี่ยก็อยากจะให้หลักง่ายๆนะครับในการป้องกันหนึ่งก็คือล้างมือบ่อยๆครับอันนี้สำคัญมากเลยนะถ้าพวกเราจำได้การล้างมือหรือการใช้เจลแอลกอฮอล์เนี่ยสำคัญมากนะครับสำคัญมากเพราะจะช่วยลดการสัมผัสเชื้อลดการรับเชื้อจากมือเราอันที่สองหลีกเลี่ยงการสัมผัสนะครับตาจมูกแล้วก็ปากนะครับทุกครั้งที่เราจะทำอะไรกับหูตาปากจมูกเนี่ยเราจะต้องล้างมือก่อนทุกครั้งแล้วก็อันที่สามคือบอกให้สมาชิกในครอบครัวที่มีอาการป่วยหรือคนบางคนอาจจะมีไข้หรืออาจจะรู้สึก ไม่แน่ใจเนี่ยให้พยายามแยกครับ ถ้ารู้สึกว่าป่วยเนี่ยให้แยกอย่าไปอยู่ในที่แออัดหรืออย่าไปในที่ชุมชนเพราะมันจะมีโอกาสที่เราจะไปแพร่เชื้อให้ได้นะครับเนาะแล้วทุกครั้งที่เราไอหรือจามเราจะต้องปิดปากให้สนิทแบบที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะแล้วก็ทำความสะอาดฆ่าเชื้อสิ่งของหรือพื้นผิวที่สัมผัสบ่อยๆนะครับการทำความสะอาดเนี่ยเชื้อไวรัสพวกนี้มันเป็นเชื้อที่ตายง่ายมากครับการใช้แค่น้ำสบู่หรือว่าน้ำผงซักฟอกธรรมดาเนี่ยก็สามารถกำจัดเชื้อพวกนี้ได้ครับเป็นเชื้อที่ กำจัดได้ง่ายๆไม่จำเป็นต้องอาจจะต้องไปใช้พวกแอลกอฮอล์หรืออะไรเนี่ย ให้แบบดูกระเริกนะครับยกเว้นบางพื้นผิวที่แบบไม่สามารถที่จะใช้พวกน้ำสบู่หรือแอลกอฮอล์ได้เราก็อาจจะต้องใช้น้ำยากำจัดเชื้อฆ่าเชื้อที่พิเศษออกไปให้เหมาะกับวัสดุชนิดนั้นๆนะครับเนาะแล้วก็อันที่6เลยอันนี้สำคัญมากคือช่วงไหนที่มีการแพร่ระบาดในชุมชนเราเยอะๆเนี่ยพยายามอยู่บ้านครับ อย่าออกไปนอกบ้านเพราะถ้าเราออกไปนอกบ้านเนี่ยมันทำให้เรามีโอกาสสัมผัสแล้วเราจะออกไปก็ต่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้นเราถึงจะออกครับเราควรจะสวมใส่หน้ากากทุกครั้งนะครับที่ออกนอกบ้านนะครับเนาะ ในกรณีที่มีการแพร่ระบาดเยอะๆอย่างเช่นตอนนี้ในบางพื้นที่ในประเทศไทยก็จะมีการแพร่ระบาดในชุมชนที่แบบสูงมากบางชุมชนเนี่ยมีการแพร่ระบาดแบบ โอ้เยอะมากเลยเพราะยิ่งในชุมชนที่มีคนอยู่ร่วมกันเยอะๆเป็นชุมชนแออัดเนี่ยการแพร่ระบาดก็จะกระจายได้ง่ายและก็เร็วนะครับเนี่ยอันเนี้ย มันอาจจะทำให้เรารู้สึกมีความวิตกกังวลมีความเครียดสูงนะครับ เราก็ต้อง รู้จักการที่จะออกจากไปแบ่งปันเรื่องราวดีๆช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือซึ่งกันและกันที่สำคัญที่สุดเลยคือช่วยตัวเองนะครับอย่าให้ตัวเองได้รับเชื้อนะครับแล้วก็อย่าไปแพร่เชื้อให้คนอื่นด้วยนะครับเนาะเนี่ยทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยจากโควิดนะครับใน โควิดนะครับในโดยเฉพาะยิ่งคนที่เป็นโรค NCD ทั้งหลายนะครับเนาะวันนี้ก็อยากจะนอกจากในเรื่องของการป้องกันแล้วเนี่ยผมอยากจะเชิญชวนให้พวกเราครับสร้างเสริมภูมิต้านทานของตัวพวกเราเอง การสร้างเสริมภูมิต้านทานเนี่ยมันช่วยได้เยอะมากนะครับการสร้างเสริมภูมิต้านทานเนี่ยหลักใหญ่ๆนะก็จะมีเรื่องของอาหารนะครับเรื่องของการพักผ่อนนอนหลับนะครับเรื่องของการทำจิตใจให้สบายนะครับรวมทั้งเรื่องของการออกกำลังกายแน่ก็จะมีอยู่4เรื่องหลักๆนะครับในการสร้างเสริมภูมิต้านทานวันนี้ผมก็จะพูดในเรื่องการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันก็คือเรื่องอาหารก่อนนะครับเนาะสำคัญมากเลยครับคืออาหารที่เป็น balance diet balance diet ก็คืออาหารที่ได้สัดส่วนอาหารครบนะครับง่ายๆเลยครับเน้นทานผักผลไม้หลากสีให้ได้อย่างน้อยประมาณวันละประมาณ5ส่วนนะครับ1ส่วนนี้ก็คือประมาณ1ทัพพีนะครับ5ส่วนก็คืออย่างน้อยวันละประมาณ5ทัพพีนะครับแล้วก็ให้ทานอาหารที่เป็นโปรตีนนะครับเป็นโปรตีนนะครับที่เป็นโปรตีนที่มีคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาเนื้อไก่เนื้อหรือไข่หรือเต้าหู้อะไรพวกนี้เนาะเป็นเนื้อคุณภาพดีเนี่ยเป็นเนื้อที่มีปริมาณไขมันต่ำๆเนี่ยมันก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะครับเนาะรวมทั้งการทานอาหารที่มีเส้นใยผักนี่จะมีเส้นใยอยู่แล้วแล้วก็พวกข้าวแป้งนะครับที่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่เป็นพวกอาหารที่มีเส้นใยสูงเช่นข้าวกล้องข้าวไรซ์เบอร์รี่พวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์เพราะฉะนั้น balance diet เนี่ยจำเป็นมากครับรวมทั้งทานปลาทานน้ำมันที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายเช่นน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันพวกน้ำมันไม่อิ่มตัวทั้งหลายน้ำมันมะกอกหรือเป็นพวกน้ำมัน รำข้าวหรืออาจจะเป็นพวก น้ำมันปลาพวกนี้ครับจะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงขึ้นนะครับเนาะ นอกจากนั้นการทานโปรตีนสำคัญมากเลยครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงที่มีการแพร่ระบาดโปรตีนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากพืชหรือโปรตีนจากสัตว์นะครับใช้ได้หมดเราควรจะเลือกโปรตีนที่ มีคุณภาพดีๆนะเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายแล้วก็ให้กรดอะมิโนครบทั้ง9ชนิดถ้าเราสามารถทานโปรตีนที่มีกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้ครบ9ชนิดเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเราเนี่ยสามารถที่จะ สร้างเสริมภูมิต้านทานได้ดีขึ้นนะครับเนาะตัวโปรตีนที่ดีเนี่ยก็อย่างน้อยนะครับควรจะทานให้ได้อย่างน้อยประมาณวันละ1กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลต่อวันนะครับเนาะซึ่งปริมาณโปรตีนเราสามารถไป สอบหาดูได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับว่าอย่างเช่น ในไข่1ฟองเนี่ยมีโปรตีนประมาณ 6-7 กรัมอย่างเงี้ยเนาะในเนื้อปลา1ขีดเนี่ยหรือ100กรัมเนี่ยก็มีโปรตีนตั้งแต่ประมาณ10ไปจนถึงประมาณ15 กรัมครับแล้วแต่ชนิดของปลาหรือในเนื้อหมูเนื้อวัวเนื้อไก่เนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนประมาณ20ถึงประมาณ 30% แล้วแต่ชนิดของเนื้อชิ้นนั้นๆเราสามารถหาดูได้นะครับเนาะ สิ่งเหล่านี้ครับถ้าเราทานโปรตีนที่มากพอและได้ในปริมาณที่เพียงพอก็จะทำให้การสร้างเสริมภูมิต้านทานของเราดีขึ้นครับเนี่ยนี่ก็เป็นโปรตีนผมจะทานในรูปของโปรตีนที่เป็น เขาเรียกเป็นโปรตีนที่ทำจากพืชนะครับเนาะก็จะทำให้เราได้โปรตีนที่มีคุณภาพดีรวมทั้งการทานวิตามินเกลือแร่ก็อยู่ในรูปของผักผลไม้นะครับให้ครบถ้าเราทานอย่างเงี้ยก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราดีขึ้นอย่างชัดเจนนะครับเนาะ การทาน น้ำมันที่เป็นน้ำมันคุณภาพดีเช่นน้ำมันที่เขาเรียกกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับอย่างเงี้ยอย่างเช่นน้ำมันมะกอกน้ำมันปลาอย่างเงี้ยพวกนี้ก็จะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรงรวมทั้งการทานเนี่ยหลายคนอาจจะไม่ถนัดกับทาน ที่เป็นอาหารก็สามารถใช้อาหารเสริมได้นะพวกน้ำมันปลานะครับการทานอาหารที่เป็นโปรไบโอติกโปรไบโอติกก็คือแบคทีเรียนะครับส่วนใหญ่ก็จะมาในรูปของ นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ตถ้าเราจะทานพวกนี้ก็ให้ดูนิดนึงนะครับพยายามทานที่มันไม่มีน้ำตาลนะครับไม่มีการใส่สารกันบูดหรือไม่มีการใส่ แต่งสีแต่งกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะทานเป็นอาหารที่มันเป็นธรรมชาติก็จะทำให้เราสุขภาพร่างกายเราแข็งแรงนะครับเนาะรวมทั้ง มันมีอาหารอีก4ชนิดนะครับที่จะทำให้ ภูมิต้านทานเราดีขึ้นนั่นก็คือวิตามินซีครับเขาพบนะครับว่าถ้าเราสามารถทานวิตามินซีได้วันละประมาณ1กรัมขึ้นไปเนี่ยจะช่วยลดการติดเชื้อโรคติดต่อทางเดินหายใจได้อย่างชัดเจนนะครับการทานหรือการเพิ่มวิตามินดีวิตามินดีเนี่ยมีทั้งในอาหารแล้วก็มีทั้งการเพิ่มจากการไปที่เราไปสัมผัสกับแสงแดดนะครับแสงแดดที่จะให้วิตามินดีที่ดีและไม่เป็นอันตรายต่อผิวหนังเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับเป็นแสงแดดที่อ่อนๆนะครับเราก็ไป ผึ่งแดดนี้ประมาณสัก 1-2 ชั่วโมงครับก็จะทำให้เราสร้างวิตามินร่างกายก็จะสร้างวิตามินดีเองได้รวมทั้งการทานสารอาหารที่มีพวกแร่ธาตุสังกะสีนะครับเนาะพวกนี้ก็จะช่วยทำให้ ลดความสามารถในการติดเชื้อไวรัสพวกนี้ได้รวมทั้งสารพฤกษเคมีที่อยู่ในพืชเช่นที่เราเรียกว่าควอซิตีนนะพวกนี้ก็จะช่วยยับยั้งไม่ให้เชื้อไวรัสเนี่ยเข้าไปจับกับ เยื่อบุปอดของเราได้นะครับนะสิ่งเหล่านี้ครับอยากฝากไว้ให้พวกเราครับถ้าพวกเราเนี่ยสามารถที่จะ ดูแลสุขภาพร่างกายของเราเองได้ด้วยการทานอาหารนะครับที่ดีนะครับรวมทั้งการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอเนี่ยอย่างน้อยนะครับควรจะนอนอย่างน้อยวันละประมาณ 6-8 ชั่วโมงครับโดยส่วนใหญ่ของคนทั่วๆไปแล้ว ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาประมาณ 4 ทุ่มถึงตี 2จะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้ร่างกายเราฟื้นฟูหรือสร้างเสริมภูมิต้านทานได้ดีมากหลายๆคนที่อาจจะนอนไม่เป็นเวลาเช่นอาจจะนอนเป็นกะหรือบางคนอาจจะทำงานดึกนอนดึกเนี่ยผมแนะนำนะครับให้การทำสมาธิครับเขาพบว่าการทำสมาธิ1ชั่วโมงเนี่ยจะเหมือนกับการที่เราได้นอนหลับอย่างน้อยประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับมันจะทำให้การพักผ่อนหรือการฟื้นฟูของร่างกายเราเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีนะครับเพราะการทำสมาธิไม่ว่าจะในรูปแบบไหนนะครับก็จะสามารถทำให้ร่างกายเราได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะครับเนาะ รวมทั้งการออกกำลังกายครับอยากให้พวกเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิดเนี่ยอยากให้พวกเราออกกำลังกายการออกกำลังกายสำคัญที่สุดเลยคือต้องออกกำลังกายกล้ามเนื้อมัดใหญ่อย่างน้อย3ส่วนนะครับ3ส่วนที่ผมอยากจะบอกก็คือ1ส่วนบนก็คือบริเวณลำตัวหน้าอกนะครับแล้วก็แผ่นหลังเนี่ยเป็นการออกกำลังกายที่จะทำให้กล้ามเนื้อส่วนบนเนี่ยแข็งแรงนะส่วนที่2ก็คือส่วนลำตัวแล้วก็ส่วนบั้นเอวนะครับนะอันนี้คือส่วนหลังเป็นส่วนกลางของลำตัวการออกกำลังกายส่วนกลางนี่จะทำให้ กล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็จะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นแล้วส่วนสุดท้ายก็คือการออกกำลังกายส่วนล่างส่วนล่างก็คือตั้งแต่สะโพกลงไปนะครับก็คือต้นขานะครับสะโพกแล้วก็น่องการออกกำลังกายให้ครบทั้ง3ส่วนเนี่ยมันจะทำให้สุขภาพร่างกายเราแข็งแรง อย่างชัดเจนครับเนาะไม่ว่าจะเรื่องของอาหารนะครับการพักผ่อนการออกกำลังกายแล้วอันท้ายที่สุดเลยคือการมีความสุขตลอดเวลาครับถ้าพวกเรามีความสุขตลอดเวลาสารความสุขจะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้น อย่างแน่นอนครับวันนี้ผม MhoKoT นะครับออนไลน์นะครับนายแพทย์อลงกตออนไลน์อยากเห็นพวกเรานะครับมีความสุขสุขภาพดีโดยเฉพาะยิ่งหลายๆคนที่เป็นโรคไม่ว่าจะเป็นความดันนะครับเบาหวานไขมันนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองรวมทั้งโรคถุงลมโป่งพองแล้วก็โรคมะเร็งนะครับหันมาดูแลใส่ใจสุขภาพของร่างกายของเราแล้วก็รู้จักป้องกันตัวเองครับเราก็จะปลอดภัยจาก โรค ระบาดอันเนี้ยแล้วมีความสุขไปด้วยกันวันนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับช่วยแชร์ครับช่วยแชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆเราให้กับคนที่เรารักให้กับญาติพี่น้องเราเพื่อให้เขาสามารถที่จะดูแลตัวเองได้อย่างมีคุณภาพนะครับแล้วหลายๆคนที่กำลังติดตามผมอยู่นะครับ ผมจะออกอีกเพจใหม่นะครับชื่อ MhoKoT โมบายหมอโมบายนะครับไม่ใช่ MhoKoT โมบายหมอโมบายเนี่ยก็เชิญชวนเลยครับหลายๆคนถ้าเป็นคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือเป็นคุณหมอนะครับอยากจะมีช่องทางที่จะติดต่อสื่อสารนะครับให้องค์ความรู้ดีๆนะครับ กับคนทั่วไปเนี่ยก็จะสามารถติดต่อผมมาได้ที่ช่อง หมอโมบายนะครับ MHO MOBILE นะหมอโมบายซึ่งเป็นช่องที่ผมจะเปิดเป็น channel ใหม่สำหรับในการที่ติดต่อสื่อสารในเรื่องเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาแนะนำในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโดยตรงเนี่ยนะครับเนาะวันนี้นะครับอยากเห็นพวกเราหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์แล้วก็มีความสุขแข็งสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ทุกคนนะครับใครชอบกดแชร์นะครับใครชอบกดไลค์ถ้าสนใจอยากสอบถาม คอมเมนต์ inbox มาได้นะครับหรือคอมเมนต์ในใต้คอมเมนต์นี้มาได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ